สำหรับใครที่มีความแม่นยำในเรื่องเนื้อหาและผ่านการสอบภาคทฤษฎีมาแล้ว หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณฝึกฝนทักษะการเขียนธงตอบสำหรับภาคปฏิบัติได้ดีทีเดียว เพราะเป็นหนังสือฉบับใหม่ล่าสุดที่รวบรวมแนวข้อสอบทั้งสิ้น 8 รุ่นโดยเริ่มตั้งแต่รุ่นที่ 45 ที่จัดสอบในปี 2559 จนถึงรุ่นที่ 52 หรือปีล่าสุด 2563 ไว้ในเล่มเดียวส่วนเนื้อหาภายในเล่มนั้นถือได้ว่ามีความถูกต้องตามหลักเกณฑ์ของสภาทนายความมากที่สุดค่ะ และเนื่องจากหนังสือเล่มนี้จัดทำโดยสภาทนายความ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นโจทย์หรือธงคำตอบต่างๆก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เป็นข้อสอบจริงการเขียนธงคำตอบในแบบพิมพ์สารตัวอย่างมีความละเอียดมีการเรียบเรียงประโยคที่ตรงประเด็น และใช้ภาษาได้ถูกต้องค่ะ สำหรับใครที่อยากได้หนังสือที่มีเนื้อหาอ่านง่าย อธิบายด้วยประโยคกึ่งทางการและต้องเตรียมตัวอย่างเร่งด่วน หนังสือเล่มนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดี เพราะผู้เขียนจะเน้นการอธิบายสั้นๆแบบทบทวนเนื้อหาคำบรรยายมีความลื่นไหลและใช้คำที่เชื่อมโยงกัน เรียบเรียงหมวดหมู่ไว้ชัดเจนอีกทั้งมีการยกตัวอย่างแบบฟอร์มต่างๆพร้อมแนวคำตอบเพื่อให้คุณได้ศึกษาหลักเกณฑ์การบรรยายและการเรียบเรียงที่ถูกต้องค่ะ โดยเนื้อหาทั้งหมดเป็นเทคนิคที่ครอบคลุมทั้งการเขียนตอบข้อสอบอัตนัย แนวข้อสอบปรนัยไปจนถึงแนวทางและวิธีการปฏิบัติตัวในการสอบปากเปล่า นอกจากนี้ในท้ายเล่มยังมีประสบการณ์การคุมสอบของผู้เขียนมาเล่าสู่กันฟังอีกด้วยค่ะ เล่มนี้นอกจากเนื้อหาบรรยายที่มีความละเอียดให้เทคนิคการร่างหนังสือสำคัญต่างๆและเรียบเรียงขึ้นตามแนวข้อสอบตั้งแต่รุ่น 16 จนถึงรุ่นปัจจุบันแล้วยังมีการเพิ่มเติมแนวข้อสอบใหม่ที่น่าสนใจอย่างเรื่องร่างฟ้องคดีแพ่งขับไล่ผู้เช่าออกจากบ้านเช่าและร่างฟ้องคดีอาญาเรื่องบุกรุกในรุ่นเศษ 50 ส่วน 2561 หรือข้อสอบเรื่องบัญชีระบุพยานที่ไม่เคยออกสอบในภาคทฤษฎีแต่กลับออกสอบอย่างเหนือความคาดหมายในรุ่นเศษ 53 ส่วน 2563 ด้วยค่ะซึ่งเนื้อหาต่างๆมีความครอบคลุมรวมถึงผู้เขียนมีความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของข้อสอบอย่างดี เพราะผ่านการตีพิมพ์มาถึง 5 ครั้งจึงทำให้หนังสือเล่มนี้จัดเป็นหนึ่งในหนังสือเตรียมสอบภาคทฤษฎีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดค่ะ สำหรับผู้ที่สอบตั๋วรุ่นหนังสือเล่มนี้คือหนึ่งในเล่มที่ได้รับความนิยมในสนามแรกอย่างยิ่งค่ะ เพราะเป็นการรวมข้อสอบพร้อมแนวคำตอบการฝึกอบรมวิชาว่าความภาคทฤษฎี โดยมีข้อสอบอัตนัยและปรนัยย้อนหลังไว้ให้มากถึง 20 รุ่นและยังจัดทำโดยสภาทนายความจึงทำให้เนื้อหามีความครบถ้วนสามารถใช้ฝึกทักษะการเขียนธงคำตอบและใช้สังเกตแนวโน้มข้อสอบปรนัยได้ค่ะ ที่สำคัญเนื้อหาต่างๆยังได้รับการอัปเดตทุกปีที่การสอบตั๋วทนายปีล่าสุดจบลงจึงทำให้หนังสือมีความสมบูรณ์และมีความทันสมัย รวมทั้งหนังสือเล่มนี้ยังมีขนาด B5 จึงทำให้คุณสามารถพกพาไปทบทวนความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องสอบตั๋วปีและผู้ที่ผ่านการสอบภาคทฤษฎีของตั๋วรุ่นมาแล้วค่ะ เนื้อหาถูกแบ่งออกเป็น 11 ภาค โดยภาคที่ 1 จะมีแบบพิมพ์สารให้ได้ศึกษาทั้งสิ้น 8 แบบและไล่เลียงเนื้อหาตั้งแต่การเขียนชื่อคู่ความ การร่างคำฟ้องคำให้การสัญญาคำขอคำแถลงและอื่นๆไปจนถึงภาคสุดท้ายซึ่งเป็นตัวอย่างข้อสอบตามแนวของสภาทนายความค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของภาคผนวกยังมีการรวบรวมสถิติการออกข้อสอบแนวทางการอ้างเอกสารท้ายคำฟ้องหรือคำร้องเพื่อเป็นเทคนิคและวิธีการสังเกตสาระสำคัญในคำถามตลอดจนมีระเบียบการสอบคำแนะนำในการสอบข้อเขียนไว้ให้ผู้อ่านได้ทำความเข้าใจเพิ่มเติมในท้ายบทค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งสมัครสอบครั้งแรกอย่างยิ่งค่ะ เพราะไม่เพียงแค่อัดแน่นเนื้อหาความรู้เท่านั้น แต่หนังสือเล่มนี้ยังเกริ่นนำด้วยแนวทางการเตรียมพร้อมสำหรับการสอบตั๋วทนาย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับทนายความ หลักเกณฑ์การสมัครคุณสมบัติผู้สมัครหลักฐานที่ต้องใช้ค่าธรรมเนียมเทคนิคการสอบไปจนถึงข้อควรระวังต่างๆที่ทุกคนควรทราบอีกด้วยสำหรับในส่วนของเนื้อหานั้นถือว่ามีความครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกหัวข้อ ตั้งแต่หลักเกณฑ์การทำคำฟ้องคดีแพ่งและคดีอาญา การทำเอกสารทุกรูปแบบ รวมทั้งยังมีตัวอย่างคำถามคำตอบของข้อสอบปรนัย อัตนัยและตัวอย่างการสอบปากเปล่าของตั๋วปีไว้ให้ศึกษาแนวทางด้วยค่ะ ใครที่ชอบหนังสือแนวชีตสรุปเนื้อหาอ่านง่ายสบายตาต้องเล่มนี้เลยค่ะ เพราะผู้เขียนได้สรุปประเด็นสำคัญทั้งแนวข้อสอบอัตนัยที่ออกสอบอยู่เสมอ และข้อสอบปรนัยซึ่งถูกแบ่งด้วยหมวดหมู่ชัดเจน ใช้ภาษาที่อ่านง่ายการเรียบเรียงและขนาดตัวอักษรมีความพอดี โดยผู้เขียนมีจุดประสงค์เพื่อช่วยย่นระยะเวลาให้กับผู้ที่ไม่ได้เข้าอบรมและผู้ที่มีเวลาเตรียมตัวสอบน้อยนั่นเอง สำหรับเนื้อหาทั้งหมดถือได้ว่ามีความทันสมัยและสมบูรณ์พอสมควร เพราะได้รับการอัปเดตและแก้ไขข้อผิดพลาดจากปี 2563 มาแล้ว พร้อมกันนี้ยังมีการรวบรวมเทคนิคและข้อมูลสถิติการให้คะแนนแต่ละหัวข้อไว้ท้ายบทเพื่อให้คุณใช้ประเมินแนวทางทำคะแนนสอบด้วยค่ะ สำหรับเล่มนี้ถือเป็นหนังสือขนาด B5 อีกหนึ่งเล่มที่พกพาง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มพูนทักษะความแม่นยำในการจัดทำเอกสารทางกฎหมายค่ะ โดยมีเนื้อหาครอบคลุมการเตรียมคดี การร่างคำฟ้องและคำให้การทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญา ซึ่งนอกเหนือจากวิธีการจัดทำเอกสารทางกฎหมายรูปแบบต่างๆแล้ว ในแต่ละบทยังมาพร้อมการยกตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจอีกด้วย และด้วยการเรียบเรียงเนื้อหาที่แบ่งสัดส่วนได้ชัดเจนมีการแบ่งหัวข้อให้สามารถศึกษาและเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น จึงทำให้นอกจากจะใช้เป็นแนวทางการสอบตั๋วทนายแล้ว บุคคลทั่วไปยังสามารถใช้เพิ่มความรู้เกี่ยวกับเอกสารทางกฎหมายได้เช่นกันค่ะ หนังสือเล่มนี้รองรับการสอบตั๋วรุ่นและตั๋วปี มีขนาดเล่มเทียบได้กับขนาด B5 ทำให้สามารถพกพาไปอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา ภายในเนื้อหาประกอบไปด้วยการร่างหนังสือแบบต่างๆ การร่างคำร้องคำขอคำแถลงคำให้การพินัยกรรมและอื่นๆ การร่างสัญญา การเขียนใบแต่งทนายความ การเขียนบัญชีพยานไปจนถึงข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมัญญาทนายความค่ะ ภายในมีการเรียบเรียงเนื้อหาที่กระชับตรงประเด็น อ่านได้สบายตาและทำความเข้าใจด้วยตัวเองได้ง่ายยิ่งขึ้น ทั้งยังมีการรวบรวมเทคนิคสำคัญในการเขียนตอบเทคนิคการจำมีแบบฝึกหัดให้ประลองความรู้รวมถึงมีแนวทางแบบพิมพ์สารให้ได้ศึกษาในท้ายบทด้วย หนังสือเล่มนี้ถือเป็นหนังสือยอดนิยมในกลุ่มผู้ที่ต้องการทบทวนความรู้และทำคะแนนในหลักการเขียนค่ะ เป็นหนังสือที่รวบรวมแนวทางการออกข้อสอบมาสรุปเป็นหัวข้อ 5 บทโดยมีตั้งแต่เรื่องคุณธรรมและจริยธรรม การให้คำปรึกษาและตอบข้อสอบกฎหมาย หนังสือฝ่ายเดียวและสัญญา โครงสร้างขั้นตอนการดำเนินคดีและการโต้แย้งสิทธิหรือหน้าที่ เอกสารประกอบคำร้องขอฝ่ายเดียว ที่สำคัญจุดเด่นของเล่มนี้คือการยกตัวอย่างคำฟ้อง คำร้องต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเป็นเนื้อหาที่ใกล้เคียงกับข้อพิพาทในความเป็นจริง มีตัวอย่างมากมายเพื่อให้ผู้ที่สอบครั้งแรกได้เข้าใจแนวทาง และได้ทบทวนการทำข้อสอบด้านเอกสารทางกฎหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด